สวัสดีค่ะ วับ,บนี้วันพฤหัสบดีที่9มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนิกรเมฆฉายขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระเพีรชชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดชมนุนเทวดา สมันตาจาักกวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิราชสั์สุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเคหักวัทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยขขคันทัพนาคาติทันตาสั้นติเกยงมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตูธรรมมส,สวนาาโลอยัมพทันตาธรรมมส,สวนาาโลอยัมพทันตาธรรมมส,สวนาาโลอยัมพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชายามะอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชายามะอิมินาสกาเรนะสัมคังอภิปูชายามะบทที่สบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธพัคะวาพุทธังพัคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพัคะวตาธัมโมธัมมังนามาสามมิสุปติปันโนพัคะวโตสาวกะสังโฆ สั้งคังนามามิบทที่สี่บทสวดนามาการะสิทิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภาคขววโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปาะพุทธ,ทธทังสรณนังคชาฉามิธรรมังสรณนังคชาฉามิสังคังสรณนังคชาฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรนังคัชามีทุติยมปิธรรมังสรนังคัชามีทุติยมปิสังฆังสรนังคัชามีตติยมปิพุทธังสรนังคัชามีตติยมปิธรรมังสรนังคัชามี ต,ตัดยมปิสังขังสารานังขัาชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสารานังอัญญพุทโธเมสารานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสพัพพทานัติเมสารานังอัญญพัมโมเมสารานังวรัง เอเตนะสัจจะวเชนะสโธสธ,ธิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญ,ญังสังคโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสพัพพทาเลที่7พุทธานุสติอิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัตถาเทวามนุษานังพุทธโภธควาตีบทที่8ธรรม,มานุสติสวาคาโตพควตาธรมโมสั้นทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนาฮิโกปัจจตตังเวทิตาโพวินยูหีติบทที่เก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโค สามีจิปฏติปันโนพโักขวโตซาวกสรัางโคยาทิทางจัตตาริปุริสะยุคานิอัตภปุริสปุคลาเอสพพะพักขวโตซาวกสรัางโคอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชาลีกัลานิโยอนุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสติ